กลับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยบ้านเรามีมาเฟียไหม
โอ้โฮ
เพียบเลยครั้งนี้มาเฟียที่จอดรถนี่แหละคุณผู้ชมฮะมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองกับคุณพ่อพาลูกไปซ้อมฟุตบอลพอจะไม่ให้ขึ้นมากลายเป็นว่าโดนรุมกระทืบครับ
พอถึงโรงพยาบาลหมอซีที บอกว่าไม่ทันแล้วเส้นเลือดแตกแล้ว ต้องผ่าวันนั้นทันที
นายมานะสิริวุฒิคือหนึ่งในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งป่วยด้วยโรคเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้แขนและขาข้างซ้ายอ่อนแรง ต้องกลายเป็นผู้ทุพพลภาพตลอดชีวิต
ตอนที่ผมป่วยแรกๆผมก็รู้สึกท้อแท้หมดหวังมากเลยครับต้องสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่ตอนที่ผมป่วยก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะครับหลังจากที่มาพักฟื้นที่บ้านก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขามาเยี่ยมเยียนตลอดเลยครับถ้าไม่ได้ประกันสังคมนี่ผมแย่เลยครับ
การส่งต่อพลังใจเป็นอีกหนึ่งหน้าที่หลักของสำนักงานประกันสังคม เมื่อนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ ภายใต้โครงการ สปส.มอบสุข เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับนายมานะและครอบครัว
วันนี้ทางผม ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการให้ นำคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมาเพื่อที่จะมาให้กำลังใจพี่มานะเมื่อผู้ประกันตนหรือสมาชิกประกันสังคมเกิดเหตุใดๆก็ตามทางสำนักงานประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจจะเข้าไปดูแลและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นำของอุปโภคบริโภคมาให้พี่มานะได้ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณเจ้าที่ประกันสังคมและก็สำนักงานประกันสังคมครับที่ไม่ทอดทิ้งผม ที่ดูแลผมมาตลอดเลย ครับ ขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับถ้าไม่มีประกันสังคมผมก็คงไม่มีวันนี้แล้วครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ
พี่พี่งานเย็นนี้มีเสื้อทีม